หูฟังบลูทูธ เอช ที ซี หูฟังไร้สายนะ ตัวนี้โคตรล้ำเลยทุกคน จอทัชสกรีนแบบลื่นๆเลยครับตัวนี้นะ ตั้งค่าฟังเพลงดูหนังเล่นเกมได้ เคสหูฟังจริงหรือเปล่า หรือมาใช้ตัวเนี้ยเป็นชัตเตอร์ได้นะปึ๊บ เนี่ยผมไม่มีใครถ่ายภาพให้ ผมใช้เคสหูฟังอ่ะถ่ายภาพให้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆนานาเนาะ เป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นอะไรตามนะ แปลภาษาด้วย เอ ไอ ก็มีนะครับผม เปิดแปลภาษาได้นะครับ แบบเรียลไทม์เลยนะครับครับ เกมมีให้หนึ่งเกมนะครับ เกมเล่นง่ายๆเลยนะครับ เอา นี่ แตะแตะนะครับผม เป็นนกนะครับตัวนี้ อ่า นี่ มีเกมให้เล่นอีกนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือเคสหูฟังหรือว่าอะไรนะ ทำไมมันทำได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ เดี๋ยวผมมาให้ดูใหม่ทีนึงนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เปิดออกมานะครับ แล้วก็หูฟังตัวเนี้ยเก็บได้เลย มันจะแยกหูซ้ายหูขวานะ ใส่ให้ถูกนะครับ โคตรเท่เลยทุกคน อื้อหือ นี่เคสหูฟัง ใครสนใจยังไง เจอกันคลิปหน้า